รับผิดชอบกฎหมายบังคับเลยว่าพ่อแม่จะต้องดูแลเด็ก เหมือนก็ส่งลูกมาโรงเรียนออกก่อนม.3 ได้ไหมครับ ออกได้ไหมมีกฎหมายนะครับแต่ว่าก่อนว่าผู้ปกครองรู้ไม่รู้ก็ไม่ทราบแต่ว่ารู้แต่ว่าให้ออกก็มี นะครับ ทีนี้มันก็ย้อนมาถึงว่า ถ้ากรณีเด็กมันไปกระทำความผิดน่ะเด็กมากเลย นะครับแต่ถ้าผู้ปกครองถ้าเด็กมากระทำความผิดที่โรงเรียนนะครับหรือมาทะเลาะวิวาทกันโรงเรียนขอร้องผู้ปกครองนะครับว่าอย่าเพิ่งให้เรื่องมันออกจากโรงเรียนเรามาคุยกันก่อนนะครับโรงเรียนเพราะว่าเรื่องนั้นเราคุยกันได้เราก็คุยกันไม่จบที่นี่ต้องคุยถ้าท่านคุยไม่ได้ท่านก็โทรมาหาผมผมก็จะมาช่วยไกล่เกลี่ยให้เพราะว่าเด็กมันก็คือเด็กนะครับจำคำไว้ไงมันก็ต่อยกันมันก็ตีกันเป็นเรื่องธรรมดา แต่เรื่องที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือยาเสพติด 2,600 เม็ดท่านว่าปรับเท่าไหร่ครับ ท่านนาย บอกลูกหลานด้วยนะครับว่ายาบ้า เขาเรียกว่ามีต้องถ้าท่านขึ้นศาลถ้าเรื่องผิดปกตินะครับ ต้องไปเยียวยาก่อนที่เขาจะจับตัวฉี่นะครับแล้วก็ส่งไปบำบัดมันจะเสียอนาคตนะครับ เพราะคดีที่ขึ้นศาลเยาวชนมากที่สุดก็คือคดียา ทะเลาะวิวาท นะครับแล้วก็ อะไรเนี่ย ที่ติดผีอะไร ติดผีคืออะไรครับ เยอะมากนะครับเด็กมันไม่ผิดกันนะมันได้เสียกันเยอะมาก ทีนี้ขึ้นศาล
ท่านรองเดชาจนาภาสครับ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานกิจการนักเรียนและความปลอดภัยครับต่อไปครับ
ไม่พูดมาก จะพูดเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับผู้ปกครองเท่านั้น นะครับพูดเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับผู้ปกครองเท่านั้น ปรากฏคนที่จะพูดมากก็คือผอ.นี่แหละ แต่พูดมากก็มีสาระนะครับมีสาระ ท่านผู้ปกครองครับ เรามีความจำเป็นที่จะต้องเชิญ ท่านผู้ปกครองมาทุกระดับชั้นม.1 กับม.4 เชิญมาแล้วนะครับเพื่อที่จะรายงาน สิ่งที่ผ่านมาให้ทราบ แล้วก็ รายงานสิ่งที่จะทำในอนาคตให้ทราบเพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องเรียนเชิญท่านมาประชุมทุกระดับ เมื่อเช้านี้ก็เป็นม.2 ช่วงบ่ายก็เป็นม.3 พรุ่งนี้ก็จะเป็นม.5 กับม.6 ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ท่านเสียสละเวลาอันมีค่ามาประชุมในวันนี้นะครับขอบคุณ ปลอดภัย ในเรื่องของ การที่จะมีส่วนร่วมในการ ที่จะดูแลไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นนักเรียนในปกครองรวมแล้วเราถือว่าเป็นแก้วตาดวงใจของท่านผู้ปกครองในทำนองเดียวกันก็เป็นแก้วตาดวงใจของพวกเรา ของคณะครูเป็นลูกศิษย์ของพวกเรานะครับทิ้งไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานใครก็ตามครับเราดูแลเหมือนกันหมดขอบคุณท่านผู้ปกครองที่บอกว่าโรงเรียนโนนสูงศรีธานีดูแล ลูกหลานดีต้องขอขอบคุณ ปีก่อนโน้นเขาล็อกจำนวนไว้ที่500ไม่ให้มีนักเรียนม.1 เพิ่มให้มีประมาณสัก ตอนนั้น500 คน
นะครับไปเรียนรู้ร่วมกันนะครับไปกับที่บ้านก็อีกแบบหนึ่งประสบการณ์หนึ่งไปกับเพื่อนไปกับคุณครูไปกับทางโรงเรียนก็อีกประสบการณ์หนึ่งนั่นคือฝ่ายบริหารกิจการนักเรียนซึ่งจะต้องจัดให้ท่านและสำคัญอีกอย่างก็คือความปลอดภัยในโรงเรียนทำอย่างไรบุตรหลานท่านอยู่ในโรงเรียนแล้วจะปลอดภัย นะครับเราประโยชน์จากครูที่ปรึกษาให้คุ้มค่านะครับท่านมีปัญหาอะไรนะครับติดขัดอะไรหรือท่านอยากจะได้รับความ ร่วมมือหรือให้คุณครูทำอะไรให้ท่านโทรศัพท์มาได้เลยนะครับคุณครูมีหน้าที่ที่จะดูแลลูกหลานของท่านอยู่แล้วนะครับอยากรู้เรื่องเกรดลูกของท่านท่านโทรมาได้คุณครูที่ปรึกษาจะมีเกรดมีใบคะแนนมีใบสรุปคะแนนของลูกหลานของท่านอยู่ในมืออยู่แล้วก็สามารถไปปริ้นเอาจากวิชาการได้นะครับท่านไม่ต้อง
ลูกอยู่ชั้นม.ปลายชวนลูกมานั่งอยู่ด้วยกันนี่นะเป็นเพื่อนพ่อ ไม่เป็นไรหรอกลูกมันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องมันให้เด็กมันทำงานไปแล้วเด็กมันรู้เอง อันนี้ขอร้องเลยนะขอร้องมากๆเลยนะครับผมเอง 3-4 คนที่นั่งอยู่บนนี้พูดได้เลยว่าไม่ดื่มเหล้าแล้วก็ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่นะ เที่ยวก็ไม่ ผมดูหน้าตาแล้วมีเที่ยวไม่เที่ยวหรอกไม่มีเที่ยวนะไม่มีเลย นะก็จะมีนิดหน่อยของเดชาหน้าตาดีหน่อย มีนิดหน่อยแล้วก็นิดหน่อยก็ไปร้านกาแฟนิดหน่อย เพราะฉะนั้น ก็พูดได้นะพูดได้อย่าง
ห้องสมุด นะครับ คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำเพื่อให้ลูกหลานของเราอยู่ในครอบครัวศรีธานีอย่างมีความสุข นะครับเป็นคนดีก็เกิดจากฝ่ายกิจการนักเรียนเป็นคนเก่งก็ฝ่ายวิชาการและอยู่กับเราอย่างมีความสุขก็คือฝ่ายบริการ นะครับดูแลเรื่องของการอาคารสถานที่ เรื่องของสาธารณูปโภคต่างๆนะครับถ้าท่านผู้ปกครองเข้ามาแล้วนะครับเห็นบรรยากาศของโนนสูงศรีธานีนะครับถ้าเป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นนั่นแหละคือเจตนาที่ฝ่ายนี้ต้องดูแลนะ ครับถ้าท่านเห็นว่าตรงนี้ยังรกรุงรังยังไม่สะอาดยังสกปรกอยู่นะครับท่านมีสิทธิ์ที่จะเสนอแนะนะครับเพื่อที่ฝ่ายผมเองจะต้องลงไปดูแลนะครับ
กระเป๋าไว้รับตอนเปิดเทอมด้วย
เอาแต่สมุดไปก่อน เป็นชื่อแล้วใช่ไหม
ผ่านนะครับเลยนะครับ ครับ1 ถึงทับ6ตอนนี้นะฮะ ทับ7นะครับ7ไปทางนู้นนะฮะ เดินเลยนะครับ
ตามคิวลูกตามคิว นั่งเลยทับเก้าหมดนี่เลยเหรอ ก็หน้าตามีแต่แบบนี้แต่ทับเก้า
มันเพิ่งเดินมาเนี่ย
เฮ้ยผมเคยมาผมให้เรียบร้อยนะ
พวกนี้รับอะไรสมมติไหม
อย่ามาแบบนี้นะ
ครับสองมือล้วงกระเป๋าครับ ได้เลยครับน้ำปลาครับน้ำปลาครับ
เดี๋ยวผู้ปกครองมันก็มา